สวัสดีครับ มาพอกัน ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเนาะตารางเลขกำลังวันนะครับ เป็นวันพฤหัสบดีนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเนาะจาก คลิปที่แล้วนะผมก็สรุปเลขจากตารางเลขกำลังวันแล้วเนาะ ในหัวข้อคลิป นะครับ ก็เอาตารางนี่เป็นหลักนะครับ แล้วก็ดึงเลขเก่ามาพร้อม นะครับเพราะว่าอยู่ในนี้มีเลขอยู่ห้าตัวเนาะมีอยู่เก้าช่องนั่นแหละแต่ว่ามีเลขอยู่หกช่องเลขห้ามัน เนี่ยเลขห้ามีสองช่องนะครับ ก็เลยดึงเลขมา ให้มันครบหกตัวเพราะว่าผมต้องการเลขหกตัวในการนำมาวิ่นเป็นเลขชุดสองตัวสามตัวนะครับเนาะหลายบ่หลายอยู่นั่นแหละ พอเลขหกตัวมันบ่เด่นทั้งหกตัวแน่นอนครับ อย่างฟุกที่สุดก็เด่นสามเด่นห้าตัวเนาะ สองตัวล่างสอง สามตัวบนสามนะครับเลขห้าหลัก ถ้าบ่เบิ่นบ่ตองบ่หามนะครับ ก็สิสูงสุดห้าตัว แต่ว่าหกตัวนี่ที่ดึงมาเพราะว่าอยู่ในกรอบที่สามารถเฮ็ดกำไรได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ นะครับ วิดีโอนี้คลิปนี้สิ แบ่งปันบน YouTube นะครับแล้วก็เพจ Facebook ในสื่อกิตติคนคำนวณนะครับผม ผมวิ่งเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะ ผมวิ่งไปแล้วเนาะนี่ตามนี้เลย เลขหกตัวถ้าวิ่งไปเลขชุดสองตัวมันสิได้ทั้งหมดสามสิบหกชุดนะครับสามสิบหกชุด ส่วนวิ่งเป็นเลขชุดสามตัวมันสิได้ยี่สิบชุดนะครับ วิ่งแบบบ่เบิ่นบ่ต้องมาหามนะนะครับ ถามว่าหลายบ่หลายครับ แต่มันอยู่ในกรอบที่สามารถเฮ็ดกำไรได้บ่ ได้นะครับแต่ว่า หวยไทยเลขอันหลายเนาะ เลขอันเลขจ่ายบ่เต็มหลาย <laughs> เพราะฉะนั้น พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน อ่าสินำไปใช้งานหรือบ่นำไปใช้งานอันนี้ก็แล้วแต่พิจารณาเนาะผมก็นำมาแบ่งปันเพื่อ เป็นแนวทางซื่อๆนะครับ แน่นอนแหละ มันต้องเจอกันเลขอัน นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ เบิ่งไว้เป็นแนวทางก็พอนะครับถ้ามันบ่สามารถไปใช้งานได้อีหลี <laughs> นะครับหรือเอาไปใส่เฉพาะตัวที่มักนะครับ แล้วจะถามผมว่าผมมักตัวใดจากเลขหกตัวนี้ มักเลขสองครับ มักเลขสอง มักเลขสองนะ ผมก็สิรูดเลขสองจากสูตร ตารางเลขกำลังวัน หรือเอาเฉพาะ นี่ก็พอนะครับในหกตัวนี่ก็พอแล้วนะครับ อีกสี่ตัวที่เหลือก็จะมีสี่มีสาม มีแปด แล้วก็มีหกเนาะ สามสี่แปดหกนะครับอีกสี่ตัวที่เหลือ มันเล่นยากนะครับหวยไทยช่วงนี้ เพราะว่าอาจารย์ใบ้หวยหลาย <laughs> อาจารย์ใบ้หวยหลาย คนใบ้หวยหลายแล้วก็ เลขอั้นก็เลยหลายขึ้น <laughs> อย่างงวดที่แล้วนี่เอ่อผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งเนาะ ผมสิบ่ไล่ผมสิบ่อ่านเอ่อรายละเอียดตัวเลขแล้วนะ เพราะว่ามันอยู่หน้าจอแล้ว สามารถแคปหน้าจอไปเลยได้เลยนะครับเด้อ มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับอยู่ในเพจ Facebook เลิกใบ้หวยเถอะ ใบ้ไปให้เจ้ามือเขาอั้นทำไมว่าซั่น <laughs> เออโอ้ยเนาะ ก็ ก็แม่นเบิ่งเบิ่งลักษณะแล้ว เจ้ามือนี่เข้าไปเบิ่งทุกเพจ ใบ้หวยเลยเดะครับผมว่า บ่หยังดอกมันอั้นทุกโตน่ะ <laughs> อั้นทุกโตอีหลี เออ ก็จั่งว่าคือเป็นจั่งซี้ ถ้ามันเล่นยากก็บ่ต้องเล่นดอกครับหวยไทยเนาะ แล้วถ้าแนะนำให้แฟนคลับให้คนติดตามบ่ต้องเล่นแล้วมันแบ่งปันเฮ็ดหยังเฮ็ดมาเฮ็ดหยัง มันก็สิมีคนที่อยากได้ข้อมูลนะครับ คนที่เอาไว้เป็นแนวทางก็มีหลายคือกัน เพราะฉะนั้น เอ่อผมถือว่าเป็นหน้าที่ผมน่ะ ผมถือว่าเป็นหน้าที่ผม ถ้าผมบ่เฮ็ดก็มีคนถามมาคือเก่านะครับ เพราะฉะนั้นก็ เอ้าเอามาแบ่งปันกัน ตรงบ่ตรงกับผลหวยจั่งใดก็ เอาไปพิจารณาแล้วกันนะครับเด้อเพราะว่า มันคือแนวทางนะครับย้อนมาคำเดิมมันคือแนวทาง มันบ่ได้ว่า กิตติบ่กล้าฟันธงนะครับ กิตติบ่ฟันธงนะ ถ้าฟันก็ฟันได้อยู่นะครับ นะฟันก็ฟันได้อยู่แต่ว่า ฟัน ฟันแต่ปากซื่อๆน่ะ <laughs> ถ้าหวยออกมาบ่ตรงกับ ฟันธงล่ะเฮ็ดจั่งใดล่ะนะ ผม เอาแบบนี้ดีกว่า เอาไปเป็นแนวทางครับ ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวผมเฮ็ดเต็มหน้าจอกันให้พ่อแม่พี่น้อง เป็นหวยวันพฤหัสบดีนะนะครับ ท่านได้มันก็มีอีกสูตรหนึ่งนะครับ หวยวันที่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ อันนี้เป็นหวยวันพฤหัสบดี เป็นหยังคือมักเลขสองอ่ะย้อนไปนิดนึง ถ้าผู้ใดเบิ่งผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้เนาะ ผมบ่ได้ลงทาง YouTube นะครับ ผมลงแต่ทาง Facebook สูตรหวยวันวันพฤหัสบดีอ่ะมันสิตกเลขสอง เด่นนะครับเนาะ ก็เลย ถ้าจะรูดก็รูดเลขสองเด้อ ส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยววันหลังหาข้อมูล มาเว้ามาคุยกัน อีกครั้งหนึ่งในข้อมูลอื่นๆครับ งวดงวดหนึ่งเนี่ยผมบ่ได้นำข้อมูลมานำเสนอเพียงข้อมูลเดียวนะครับ หลายข้อมูล <laughs> แต่ว่ามันก็มีข้อมูลสรุปอยู่นะนะครับนะก็มีข้อมูลสรุปอยู่ ถ้ามักแนวทางแบบใดก็ตามแนวทางนั้นแหละครับ อันนี้คือ เลขจากตารางเลขกำลังวันนะครับ วันพฤหัสบดี สวัสดีครับ